นี่คุณทำอะไรคะ
ผมมาขนไม้ครับพี่
เอ้า คุณมีสิทธิ์อะไรจะมาขนไม้ออกจากที่ฉันเนี่ย
แล้วพี่เป็นใครครับ
ฉันเป็นเจ้าของที่ค่ะ
อ๋อ พี่เป็นเจ้าของที่คนใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ พอดีผมซื้อ
น้องหยุดขนก่อนค่ะ
ผมซื้อไม้อะจากพี่คนเก่าแล้ว
คนเก่าจะเป็นอะไร เขาขายให้ฉันแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์จะเอาออกไปจากบริเวณพื้นที่ของฉัน
ไม่มีสิทธิ์ยังไงครับ ผมจ่ายตังค์เขาไปแล้วนะพี่
จ่ายตังค์แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉัน นี่มันเป็นบริเวณที่ของฉัน
ผมไม่รู้อะว่าพี่ไปซื้อขายกันตอนไหน แต่ว่าผมจ่ายตังค์พี่เขาไปแล้ว ถึงเวลาผมก็ต้องมารื้อเอาสิครับ
หรือยังไง คุณต้องขออนุญาตฉันก่อน
ขอยังไง พี่เพิ่งมาซื้อใหม่ไม่ใช่เหรอ
ฉันมาซื้อใหม่ก็จริง แต่ฉันโอนเป็นกรรมสิทธิ์ของฉันหมดทุกอย่างแล้ว
เอ้า แต่ว่าผมจ่ายตังค์เขาไปแล้วนะพี่
จ่ายตังค์มาเรื่องของคุณค่ะ แบบนี้คุยกันไม่ได้นะคะ ไปคุยกันที่โรงพักค่ะ ฉันไม่ยอมความแน่ค่ะ ถ้าจะเป็นแบบนี้
เอาแบบนี้ผมเสียหายนะครับพี่
ก็แล้วแต่คุณค่ะ อันนี้เป็นที่ของฉัน กรรมสิทธิ์ก็ของฉัน ห้ามเอาของทุกอย่างออกจากพื้นที่บริเวณนี้ ฉันแจ้งความค่ะ